นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 881 กับชื่อตอนมีชีวิตก็ย่อมมีความหวัง ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ support เราในทุกๆช่องทาง ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่คณะเดินทางของชาวจีนถิงซานได้มาถึงยังลานสงครามเทวาลัยณดินแดนถังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้นะครับเหล่าสมาชิกทุกคนก็กำลังได้รับการแนะนำตัว ก็เมื่อมาถึงสือวูหยานะครับลีหยุนเจิงก็ไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปพบกับผู้เป็นอาจารย์ และแล้วเมื่อสือวูหยาเห็นความองอาจของลีหยุนเจิงเขาก็รีบถามกลับในทันทีเจ้าคือลีหยุนเจิงอย่างนั้นสินะ และแล้วในตอนนั้นนะครับรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิก็ได้ปรากฏบนใบหน้าของลีหยุนเจิงข้าก็คือลีหยุนเจิงศิษย์ของท่าน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าเติบโตในวังมีโอกาสได้ศึกษาตำราหลายอย่าง ทั้งบทกวีตำราเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ข้ายังได้ยินมาจากอาจารย์ปู่ว่าท่านทั้งฉลาดและรอบรู้อาจารย์ปู่บอกว่าท่านเป็นเพียงคนเดียวที่จะเหมาะสมเป็นอาจารย์ข้าได้ แม้ว่าลีหยุนเจิงนะครับจะพูดความจริงแต่ก็มีหลายคนที่ดูเหมือนจะไม่เชื่อในตัวเขาสือวูหยาที่ได้เตรียมปริศนาแสนยากลำบากนะครับ อันแสนยากลำบากนั้นนำออกมาให้กับลีหยุนเจิง เขามอบมันให้ลีหยุนเจิงทันทีว่ากันว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ด้วยตัวเองปริศนาพวกนี้ ถูกอาจารย์ปู่ของเจ้าทิ้งเอาไว้ เมื่อเจ้าแก้ปริศนาเหล่านี้ได้เมื่อไหร่ เมื่อถึงตอนนั้นค่อยมาคำนับข้าในฐานะอาจารย์ข้าจะให้เวลาเจ้าแก้ปริศนาครึ่งเดือน ลีหยุนเจิงรับปริศนาด้วยมือสองข้างนะครับ เขามองไปที่ปริศนาอย่างมั่นใจท่านอาจารย์วางใจข้าจะแก้ไขปริศนาทั้งหมดให้เสร็จภายในวันพรุ่งนี้ หลังจากพูดจบนะครับ เขาเหลือบมองกระดาษปริศนาก่อนที่จะเดินจากไปสือวูหยาถอนหายใจเบาๆ <laughs> ช่างยิงยโสนะครับ แล้วก็ไม่ต่างอะไรจากตัวเขาในอดีต สือวูหยาส่ายหัวนะครับ เหมือนกับตัวเขาในอดีตที่ตอนอยู่จินถิงซานนะครับ ตอนอยู่ในคุกนะครับจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรที่เป็นสถานที่คุมขังอะครับ แล้วลู่โจแก้ ส่งโจทย์คณิตศาสตร์ให้นะครับจำได้หรือเปล่าว่าตอนนั้น สือวูหยาของเรามีสภาพไม่ต่างอะไรจากคนบ้านะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าลีหยุนเจิงนั้นจะเป็นเช่นเดียวกันหรือไม่ มันไม่ใช่อะไรที่คนในโลกการฝึกยุทธจะสามารถเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีบทปีตาโกรัสแคลคูลัส รวมไปถึงนู่นนี่นั่นอื่นๆนะครับ ยังมีอีกมากมายที่ลู่โจนั้นสามารถใช้สั่งการสั่งสอนเหล่าคนที่เป็นนักวิชาการของดินแดนต่างนี้ได้ แน่นอนนะครับ ตอนนี้นั้น สือวูหยาที่เห็นเงาของตัวเองในอดีตนะครับบนตัวหลี่หยุนเจิงสือวูหยาเองก็เคยหยิ่งผยองมาก่อนในที่สุดเงียชิงหยุนก็พูดขึ้นผู้อาวุโสลู่กำลังพักผ่อนในโถงดาราเชิญทุกท่านตามมาในไม่ช้านะครับทุกคนก็มาถึงโถงดาราทันทีที่ทุกคนเดินมาถึงนะครับพวกเขาได้เห็นลู่โจนั่งอยู่ใจกลางห้อง สือวูหยานะครับนำทุกคนคุกเข่าในทันทีศิษย์ขอทักทายท่านอาจารย์ตวนมูเซิงนะครับ แล้วก็หมิงซื่ออินเองคุกเข่าด้วยเช่นกันผู้อาวุโสทั้งสี่ไม่รอช้า โค้งคำนับเชกเช่นเดียวกัน ท่านปรมาจารย์ เจียงอาเฉียนนะครับรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยในขณะที่ทักทายลู่โจอย่างเขินอาย ผู้อาวุโสจีเราได้พบกันอีกแล้วนะ ลู่โจลุกขึ้นเขาเหลือบมองทุกคนที่มาถึงก่อนจะพูดขึ้นเอาละลุกขึ้นได้แล้ว ครับทั้งหมดลุกขึ้นก่อนจะทักทายศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่รองไม่ต้องมากพิธีอยู่เฉิงไห่และช้างหลงโบกมืออย่างสบายๆยวนเอ๋อนะครับเห็นทั้งสามก็รีบเข้ามาทักทายศิษย์พี่ในขณะนั้นเองการทักทายระหว่างสาวกนั้นเรียบง่ายเป็นกันเองเอ๊ะแล้วศิษย์น้องเล็กล่ะอยู่ที่ไหนกันหมิงซื่ออินสับสนเขากำลังมองหาหอยสังตัวน้อยยวนเอ๋อรีบเดินไปใกล้หมิงซื่ออินนะครับเขากระซิบให้กับผู้เป็นศิษย์พี่ได้ฟังท่านอาจารย์เพิ่งจะลงโทษนางไปนางถูกกักบริเวณอยู่ที่ห้องท่านอาจารย์คงไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อ๋ออย่างนี้นี่เองหมิงซื่ออินเข้าใจแล้วในขณะเดียวกันลู่โจหันไปมองผู้อาวุโสนะครับผู้อาวุโสทั้งหลายการเดินทางคงยากลำบากไม่หรอกท่านปรมาจารย์ท่านจะใจดีกับเราเกินไปแล้วมันเป็นหน้าที่ของพวกเราฟาลี่เทียนตอบรับด้วยรอยยิ้ม แล้วเรื่องการฝึกฝนล่ะฟาลี่เทียนหัวเราะก่อนจะตอบกลับพลังอวตารดอกบัวเก้ากลีบมันไม่ควรค่าอะไรที่จะพูดถึงทุกคนพยักหน้าเล่งลัวก็พูดต่อข้าก็แค่โชคดีที่ปลิกีบดอกบัวที่เก้าได้ก็แค่นั้น ซูยูซูคารวะก่อนที่จะตอบกลับแม้ว่าข้าจะกลายเป็นผู้มีพลังอวตารเก้ากลีบได้ก่อนใครแต่ข้าก็อับอายที่เทียบอะไรไม่ได้กับท่านหกอยู่ดี หัววูเตาเองรู้สึกอับอายมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับส่วนข้าต้องขออภัยที่ทำให้ท่านปรมาจารย์ต้องผิดหวังแม้ว่าข้าจะเป็นผู้มีพลังอวตารเก้ากลีบได้แต่ข้ายังเป็นผู้อาวุโสที่อ่อนแอที่สุดในจินถิงซานอยู่ดีเม่งช้างตรงที่ได้ยินถึงแบบนั้นถึงกับพูดไม่ออกนะครับพวกเขาทุกคนต่างก็เป็นผู้มีพลังอวตารเก้ากลีบในอดีตบ้านดวงดาราสวรรค์เคยมีผู้มีพลังอวตารเก้ากลีบเพียง2คนนะครับแต่บัดนี้จินถิงซานนะครับที่ up skill up level มาแล้วนะครับ มีผู้อาวุโส4คนเป็นผู้มีพลังเก้ากลีบแต่สาวกอีกหลายคนก็ดูเหมือนจะมีพลังอวตารเก้ากลีบเช่นกันแม้แต่ศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดนะครับอย่างหอยสังหรือก็คือลัวซีหยินก็เป็นผู้มีพลังอวตารดอกบัว10กลีบหนำซ้ำนะครับนางยังโคตร OP ใช้พลังเพลิงแห่งกรรมเผาผลาญสรรพสิ่งบนโลกหล้าได้อีก ลู่โจพยักหน้าหัววูเต๋าหัววูเต๋านะครับสับสนเล็กน้อยครับท่านปรมาจารย์ ในตอนที่ข้าอยู่จินจิงซานนั้นในตอนนั้นข้ามิได้มอบอาวุธอะไรให้กับเจ้าที่เป็นแบบนั้นเพราะข้าไม่มีอาวุธที่เหมาะสมกับเจ้าแต่ในตอนนี้ข้าจะมอบกล่องจตุนิรันดรให้ข้าหวังว่าจะใช้มันให้เกิดประโยชน์ลู่โจสะบัดแขนเสื้อกองจตุนิรันดรเดินทางไปถึงฮั่ววูเตานะครับฮั่ววูเตาคว้ามันพบกับหัวใจที่เต้นรัว มันคืออาวุธระดับว่างเปล่ากองจตุนิรันดรใช่แล้วอาวุธระดับว่างเปล่าก็คืออาวุธที่เหนือกว่าอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสูงสุดสิกงเปยเซินพูดด้วยรอยยิ้มเดิมทีมันเป็นอาวุธที่ข้ามอบให้กับผู้อาวุโสสู้ซวนมาก่อนน่าเสียดายสู้ซวนไร้ความสามารถและใช้มันไม่อย่างเต็มที่นับว่าเป็นเรื่องดีแล้วที่กองจตุนิรันดรได้พบกับผู้เป็นนายที่คู่ควรหัววูเต๋าดีใจมากนะครับเขาได้อาวุธที่ดีที่สุดในบรรดาอาวุธที่ได้รับจากลู่โจยังจำได้ไหมครับในอดีตนั้นเหล่าผู้อาวุโสนั้นทุกคนได้อาวุธชั้นดีนะครับแต่เป็นอาวุธที่อยู่ในระดับเพียงแค่ อาวุธระดับสวงสวรรค์เท่านั้นตอนนี้หัววูเต๋าที่อ่อนแอที่สุดก็ได้รับอาวุธจากลู่โจเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับไปชดเชยแทน กองจตุนิรันดรเนี่ยโคตรเทพนะครับอย่าลืม หัววูเต๋าตื่นเต้นมากที่ได้อาวุธระดับ หัววูเต๋าตื่นเต้นมากนะครับเมื่อรู้ว่าอาวุธของเขานะครับอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธระดับว่างเปล่าก่อนหน้านี้ทุกคนต่างก็ได้รับอาวุธนะครับทุกคนในจินติงซานในตอนนั้นตัวเขาหดหู่เป็นอย่างมากแต่ตอนนี้เขาตื่นเต้นและดีใจจนอธิบายไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นมันคืออาวุธระดับว่างเปล่าใช่อาวุธระดับว่างเปล่าเหนือกว่าอาวุธของผู้อาวุโสทุกคนหัววูเต๋าโค้งคำนับขอบคุณท่านปรมาจารย์จี ที่ลานสงครามเทวาลัยยังมีช่างล้อมมากความสามารถอยู่พวกเจ้าทุกคนสามารถไปขอให้เขาพัฒนาอาวุธได้ลู่โจนะครับหันมองไปที่ชิวเหออยู่ไม่ไกลไม่ไกลผู้อาวุโสชิวเหอเจ้ามีอะไรโต้แย้งไหมชิวเหอโบกมือนะครับไม่มีอยู่แล้วผู้อาวุโสจี ข้าน้อยมิกล้าแต่ลานสงครามเทวาลัยยังขาดวัตถุดิบในการขึ้นรูปหินวิญญาณอัคคีและหินอัคคีสีม่วงมันเป็นของหายากข้าหวังว่าผู้อาวุโสจะเข้าใจ ข้าน่ะเป็นคนมีเหตุผลเสมอและข้าก็ชื่นชมพวกที่มีไหวพริบและรู้สานะตัวเองเช่นกันดีหลังจากเรื่องนี้จบความบาดหมางระหว่างจินติงซานที่มีต่อลานสงครามเทวาลัยจะถูกให้พิจารณายุติไปได้ ชิวเหอที่ฟังแบบนั้นรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากนะครับเขารีบโค้งคำนับให้ขอบคุณมากผู้อาวุโสลู่ชิวเหอนะครับจะไม่มีความสุขได้ยังไงคำพูดของลู่โจกำลังพิสูจน์ว่าสิ่งที่ตัวเขาทำนั้นถูกต้องทุกอย่างลู่โจหันไปหาสือวู่หยาสือวู่หยาเจ้าได้พบกับลียุนเจิงแล้วสินะครับสือวู่หยาตอบรับ เมื่อไม่เห็นลียุนเจิงลู่โจก็ถามแล้วเจ้าคิดว่ายังไงสือวู่หยาตอบอย่างตรงไปตรงมานะครับข้าคิดว่าเขายิงพยอง ข้าจะฝากเขาไว้กับเจ้าลู่โจลูบเขาครับท่านอาจารย์หลังจากนั้นลู่โจก็สั่งแยกย้ายตอนนี้ดึกแล้วทุกคนแยกย้ายไปพักผ่อนทุกคนคำนับก่อนที่จะจากไป ตัดสลับเหตุการณ์นะครับภาพเปิดมาที่บนท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดชูหงกงยังคงโบยบินต่อไปในขณะที่ใช้พลังต้านแรงลมนะครับโชคดีที่เขายังไม่พบสัตว์ทะเลระหว่างทางความเร็วของดังคังลดลงเนาะและเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระดังคังจูหงกงจึงเลือกที่จะบินด้วยตัวเองแทนปล่อยให้ดังคังแบกร่างของลู่ดีเดินทางต่อไป พวกเขาได้บินผ่านคืนวันนับไม่ถ้วนนะครับชูหงกงรู้ดีว่าหยุดบินไม่ได้มีหลายครั้งที่ชูหงกงเลือกจะยอมแพ้นะครับแต่เขาเมื่อคิดไปถึงเหล่าสหายสาวกทั้งหมดรวมไปถึงผู้เป็นพ่อชูหงกงจะ ไม่มีวันยอมเขาได้แต่พยายามต่อไปหลังจากผ่านคืนวันอันยาวนานในที่สุดรูรีก็เริ่มไอไม่นานนักนะครับดวงตาของเขาก็เริ่มเปิดออก ชูหงกงที่เห็นแบบนั้นดีใจมากเขารีบบินไปใกล้ดังคังผู้อาวุโสท่านตื่นแล้วสินะ พวกเราอยู่ที่ไหนลูลีสับสนนิดหน่อย พวกเราอยู่เหนือมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดชูหงกงถอนหายใจเฮือกใหญ่แต่ข้าไม่คิดว่าพวกเราจะทนอยู่แบบนี้ได้อีกนานนักหรอกลูลีนั่งลงอย่างช้าๆก่อนที่จะสำรวจทิวทัศน์รอบตัวนะครับมีเพียงแค่ท้องทะเลสุดลูกหูลูกตามันเป็นภาพที่สร้างความสิ้นหวังได้อย่างง่ายดายเขามองไปที่ชูหงกงนะครับก่อนจะพูดพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูโศกเศร้าตราบใดที่ยังมีชีวิต เราก็ย่อมมีหวังผู้อาวุโสพวกเราไปถูกทางแล้วสินะข้าคิดว่าข้ากำลังหลงทางชูหงกงพูดอย่างสิ้นหวัง ลูลีมองไปที่ระหว่างคิ้วของดังคังนะครับก่อนหน้านี้ข้าได้ทิ้งสัญลักษณ์ไว้บนตัวมันสัญลักษณ์จะส่องสว่างเมื่อมันเดินทางไปทิศที่ถูกต้อง จำเอาไว้ไม่ว่ายังไงอย่าใช้พลังลมปราณหรือแสดงอวตารหากไม่จำเป็นหากมีอะไรเกิดขึ้นจริงข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้อีกแล้วชูหงกงนะครับพยักหน้าตอบรับข้าเข้าใจแล้วทำไมเจ้าต้องการข้ามมหาสมุทรไม่มีที่สิ้นสุดด้วยลูลีนึกไปถึงกระสวยอากาศ อย่าถามข้าข้าปวดหัวจูหงกงรีบพูดนะครับ หลังจากนั้นเขาถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นแทนข้าเองก็อยากถามท่านเหมือนกันทำไมท่านถึงไปมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อสังหารสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลด้วยสายลมพัดผ่านเขาทั้งคู่สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลนั้นเป็นราชาแห่งสัตว์ทะเล สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลตัวนั้นเป็นราชาแห่งสัตว์ทะเลมันกำลังนำพาหายนะมันกำลังนำสัตว์ทะเลมากมายมารุกรานแผ่นดินข้าได้รับคำสั่งให้ขัดขวางและสังหารมันลูลีตอบกลับอ๋ออย่างนี้นี่เองชูหงกงยกนิ้วโป้งให้นะครับอารมณ์แบบกดไลค์ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมสินะสุดยอดน่าประทับใจจริงๆแต่ข้าไม่คิดเลยว่าราชาแห่งสัตว์ร้ายนั่นจะแข็งแกร่งแม้แต่ข้าที่เผาผลาญจุดตันเทียนไปก็ยังไม่อาจแม้แต่ข้าที่ แม้ว่าข้าจะเผาผลาญ จุดพลังลมปราณไปแต่ข้านั้นก็ยังเกือบจะสังหารมันไม่ได้ลูลีตอบกลับ ถ้าอย่างนั้นหัวใจแห่งชีวิตที่ท่านมอบให้ข้าหัวใจนั่นอย่าบอกนะมันเป็นหัวใจที่มาจากราชาของเหล่าสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลเอาละสิครับจูหงกงแม่งได้โชค2ชั้นนะครับได้พลังของลู่ลีมายังได้หัวใจแห่งชีวิตของ ราชานะครับของสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลที่ลู่ลีต้องเผาผลาญจุดตันเถียนนะครับของตัวเองถึงจะชนะได้มานะครับโอ้โห บอกได้เลยว่าโชค2เด้ง3เด้งแล้วล่ะครับจูหงกงวันไหนได้พลังอวตารวังวนวันไหน <coughs> ริเริ่มผังก่อเกิดเนี่ยสุดยอดผังก่อเกิดแรกของเขานะครับไม่รู้ว่ามันเป็นสายโจมตีหรือว่าสายป้องกันนะครับแต่ หัวใจแห่งชีวิตที่มาจาก สัตว์ที่เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในท้องทะเลยังไงมันก็คงจะเทพแน่นอนชูหงกงนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอนาคตของจินถิงซาน หลังจากสิ้นสุดคำถามของชูหงกงนะครับว่านั่นคือหัวใจของราชาสัตว์ร้ายลู่หลีก็ได้ตอบกลับไปถูกต้องใช่แล้วไม่เพียงแต่มันจะเป็นราชาแห่งสัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลเท่านั้นมันยังเป็นสัตว์ร้ายผังก่อเกิดด้วยเอ๋สัตว์ร้ายผังก่อเกิดคืออะไรหลังจากที่ไปถึงพลังดอกบัว10 กลีบได้เจ้าจะสามารถใช้หัวใจของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดเพื่อใช้พลังผังก่อเกิดของตัวเจ้าได้เมื่อนั้นเจ้าจะสร้างพลังอวตารวังวนพันแดนได้ เอ๋แล้วท่านมอบของมีค่าขนาดนั้นให้กับข้าอย่างนั้นเหรอจูหงกงถามด้วยความประหลาดใจ สำหรับข้า หัวใจผังก่อเกิดนั้นไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าอีกลู่ลีหยุดพูดแค่นั้นแม้ว่าจะอยากพูดต่อนะครับแต่เขาเลือกที่จะเงียบก่อนที่จะถอนหายใจออกมาแทนท่านพูดเองแท้ๆว่ามีชีวิตย่อมมีหวังจูหงกงตบหน้าอกก่อนจะพูดต่อไม่ต้องห่วงข้าจะพาท่านออกจากมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เองและแล้วในตอนนั้นนะครับสัญลักษณ์หน้าผากของดังคังก็ส่องสว่างดูเหมือนว่าพวกเขานั้นกำลังที่จะ ไปยังถูกทางแล้วนะครับแล้วก็ในตอนหน้า882นะครับก็จะเป็น service ของจูหงกงเลยนะครับกับชื่อตอนโอกาสของชูหงกงแม่ ดูแล้วนะครับยังไงชูหงกงเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งแบบก้าวกระโดดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับการมีลู่ดีการได้พลังของลู่ลีการได้หัวใจของสัตว์ร้ายนะครับ หัวใจของสัตว์ร้ายนั่นนะครับที่สำคัญคือมันเป็นหัวใจของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดซะด้วยเป็นราชาแห่งสัตว์ร้ายท้องทะเลนะครับในที่นี้ถึงแม้ว่าลู่ลีนะครับที่เป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน500 ฟุตนะครับจะเอาชนะมาด้วยความยากลำบากเจ็บสาหัสปางตายนะครับแต่คิดว่าในบรรดาสัตว์ทะเลเองก็น่าจะมีสัตว์ทะเลที่เหนือยิ่งกว่าราชาแห่งสัตว์ร้ายท้องทะเลตัวนั้นไปอีกนะครับเพราะว่าไอสัตว์ที่ลู่โจเคยเจอเนี่ยมันก็ตัวโคตรใหญ่ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันไหมนะครับแต่น่าจะไม่ใช่แหละครับหรืออาจจะใช่เพราะว่าพลังของผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดงเนี่ยโคตรแข็งแกร่งนะครับ แต่มันคงไม่จบแค่นี้คงจะมีสัตว์ร้ายตัวอื่นอีกปรากฏในอนาคต